สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว BarracudaCrypto ช่วงพักหลังนี้เราจะได้ยินศัพท์ใหม่ในแวดวงคริปโตคือ Real World Asset หรือเรียกย่อๆว่า RWA และอีกคำหนึ่งก็คือ Asset Tokenization หากเราทำความเข้าใจศัพท์เหล่านี้จะช่วยเปิดโลกการลงทุนและเราสามารถมีเครื่องมือเพิ่มเพื่อป้องกันความเสี่ยงจากการถือสินทรัพย์แบบเก่า
เราคงเคยได้ยินข่าวอยู่บ่อยๆ ว่าบางคนเก็บเงินธนบัตรจนปลวกกิน หรือเก็บเงินทองแล้วหายไปจากเซฟเฉยๆ เราจะป้องกันเหตุการณ์เหล่านี้ไม่ให้เกิดกับเราได้อย่างไรบ้าง Real World Asset ก็คือสิ่งต่างๆ ที่เป็นทรัพย์สิน ทั้งที่เป็นรูปธรรมอย่างทองที่ดิน และนามธรรมอย่างตราสารอนุพันธ์และสินทรัพย์ทางปัญญา ส่วนคำว่า Asset Tokenization ก็คือการสร้างฝาแฝดขึ้นมาบน Blockchain ย้อนเวลาไปปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด โปรเจกต์คริปโตมีการออก ไอ ซี โอ โดยไม่มีการควบคุมและปกป้องนักลงทุนอย่างเราๆ หลังๆ มานี้คอนเซปต์นี้ได้กลับมาอีกครั้งและกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ของการใช้เทคโนโลยีที่กระจายการถือครอง ledger ทางการเงิน เราจะมาเจาะลึกว่ามันจะพลิกโฉมหน้าตาตลาดคริปโตได้อย่างไรบ้าง หากว่ากันตามจริงเรื่องนี้เด่นๆ คือ Asset Tokenization ไม่ใช่แค่การติดราคาให้สินทรัพย์ในโลกดิจิทัล แต่ที่เท่กว่านั้นคือลองนึกดูว่าหากสินทรัพย์ของเราไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือศิลปะ มีมูลค่าไม่เพียงแต่นอกเชน แต่มีมูลค่าใน Blockchain ด้วย พูดง่ายๆ คือเป็นโทเก้นที่ใช้ Distribute Ledger Technology ยิ่งไปกว่านั้น Citibank เคยออกตัวแรงและทำนายไว้ว่าภายในปี สองพันสามสิบ หรืออีก หก ปีข้างหน้า เราน่าจะได้เห็นมูลค่าของสินทรัพย์ที่ถูกแปลงเป็นโทเก้นถึง สี่ ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ อนาคตกำลังมาถึงเร็วๆนี้ ที่สินทรัพย์จะมีมูลค่าทั้งในเชนและนอกเชน เรามาสรุปกันว่าทำไมเราถึงต้องแปลงสินทรัพย์เป็นโทเก้น ข้อแรกเป็นการลดต้นทุน Smart Contract ช่วยทำให้ธุรกรรมเป็นไปอย่างอัตโนมัติ ลดความจำเป็นต้องการใช้ตัวกลาง ข้อ สอง คือตรวจสอบได้ง่าย ช่วยในการประเมินมูลค่าของทั้งอสังหาและพอร์ต ข้อ สาม ทุกคนเข้าถึงได้ทั้งฝั่งที่ต้องใช้ทุนและฝั่งที่ออกทุนให้ ข้อ สี่ การได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนถือโทเก้นถือเป็นการสร้าง community มีผลต่อการใช้เสียงต่อธุรกิจในอนาคต ข้อ ห้า การทำให้รายเล็กเข้าถึง asset ใหญ่ได้จะทำให้ตลาดมีตลาดรองและมี fee ที่น้อยลงเมื่อคนใช้มากขึ้น ข้อ หก เป็นการกระจายพอร์ต ใครๆก็สามารถลงทุนได้ตามกำลังทรัพย์ ในสินทรัพย์ชั้นดีที่แต่ก่อนจำกัดแต่เฉพาะคนที่มีกำลังทรัพย์เท่านั้น ลองนึกภาพตามว่า Oracle เป็นสะพานเชื่อมระหว่างโลกจริงและ Blockchain แอป Oracle รับข้อมูลมาจากภายนอกอย่างราคาหุ้น เข้าไปสู่แพลตฟอร์ม DeFi ตั้งแต่ Decentralized Exchange จนกระทั่ง Lending App แต่จุดที่ต้องระวังคือข้อมูล feed ที่ผิดพลาดจาก Oracle จะทำให้ตลาดวุ่นและเกิดความเสียหาย ในปี สองพันยี่สิบสอง เพียงปีเดียว DeFi Protocol เสียหายถึง สี่ร้อยสาม ล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เพราะความผิดพลาดจาก Oracle ระบบนิเวศของ RWA กำลังบูม และ Tokenize ได้สร้างแผนที่ไว้ แทร็กผู้ประกอบการในสาขาต่างๆ ทั้ง Distributor แพลตฟอร์ม DeFi แพลตฟอร์มแปลงโทเก้น ผู้ดูแลทรัพย์สิน Custodian บริษัทข้อมูล และ Blockchain Network เรามาดูความก้าวหน้าของ RWA Real World Asset ใน Cardano Blockchain บ้างค่ะ เอ็น เอ็ม เค อาร์ ก็คือผลงานของ แอล ซี เอ็กซ์ Token Launchpad ที่ปฏิวัติโลก NFT มีเครื่องมือที่ใช้ Onboard Mint รวมทั้งขาย NFT ใน Multi-Chain จนได้ฉายาว่า เอ็น เอ็ม เค อาร์ เป็น Shopify ของตลาด NFT ในงาน Cardano Summit สองพันยี่สิบสาม Tiamons และ เอ็น เอ็ม เค อาร์ ได้ร่วมกันออกโทเก้นที่มีเพชรและเป็นสินทรัพย์อ้างอิงเป็นครั้งแรกใน Cardano ซึ่งขายเกลี้ยงใน สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังประกาศ อีกโปรเจกต์หนึ่งที่ดังในใน Blockchain นี้ก็คือ Empower ที่มีโทเค็น M ทำให้การลงทุนในอสังหาเข้าถึงได้ง่าย โทเค็นจะมี back เป็นการจ่ายเงินของผู้อาศัยในรูปแบบเช่าเพื่อเป็นเจ้าของในอนาคต เรามาดูโปรโตคอลที่น่าสนใจใน RWA GeniusX ซึ่งเป็นหน่วย Accelerator ของโปรเจกต์ใน เว็บ ทรี ของ GeniusYield ได้มีการร่วมมือกับ Curio ดา โอ สร้างตลาด RWA และสินทรัพย์ทางปัญญา support หลาย chain และออกโทเก้นอิงทรัพย์สินรถหรูหายาก เราต้องจับตาดูโปรโตคอลของ GeniusYield และ GeniusX ที่มีบทบาทในตลาดแปลงสินทรัพย์เป็นโทเก้น ทั้งในเรื่องของการเป็น เด็กซ์ แล้วก็สนับสนุนแพลตฟอร์มอื่นๆ ในไทยก็ได้มีการสนับสนุนเรื่องการทำ RWA เป็นโทเก้น เมื่อไม่นานมานี้ เซก ได้มาอนุมัติให้นักลงทุนสามารถลงทุนได้ในโทเก้นที่ back โดยอสังหาและโครงสร้าง สามารถสร้าง Custodian Wallet ได้ โครงการเติมเงิน Digital Wallet ของรัฐก็ได้รับผ่านการอนุมัติ ซึ่งจะแจกจ่าย หนึ่งหมื่น บาทให้กับผู้ที่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไข เจอกันคลิปหน้านะคะ หากใครอยากให้ทีม BarracudaCrypto เราเจาะลึกเรื่องอะไร ส่ง feedback มาได้ทาง X ติดต่อเราได้ทั้ง YouTube Medium Facebook ค่ะ